สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสะพานเจริญราษฎร์สามสิบสอง ถนนกรุงเกษม ก็เป็นสะพานข้ามคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร แถวนี้ก็เรียกกันว่าโบเบ คลิปนี้ผมก็จะพาเดินดูบรรยากาศริมคลองมหานาค ซึ่งก็เป็นทางเดินท่องเที่ยว และเส้นทางจักรยานที่น่าสนใจนะครับ มีชุมชนตั้งบ้านเรือนอยู่ริมคลอง ตลอดทางเดินทั้งสองฝั่ง ตอนนี้ผมก็ลงมาจากสะพานเจริญราษฎร์นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันนะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดโบเบนะครับ ก็จะมีการค้าขายในช่วงเช้าๆเป็นหลักนะ พอช่วงเย็นก็จะปิดร้านกันนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นท่าเรือตลาดโบเบ ก็จะมีเรือให้บริการนะครับ ในคลองมหานาค ก็เป็นเรือด่วนนะครับ ที่รับมาจากประตูน้ำไปผ่านฟ้า เรือที่วิ่งอยู่เขาก็มีสองช่วงนะครับ มีช่วงวัดศรีบุญเรืองมาถึงประตูน้ำนะครับ ช่วงหนึ่งก็วิ่งอยู่ในคลองแสนแสบนะ และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นเส้นทางคลองมหานาคนะครับ ก็คือจากประตูน้ำมาจนถึงผ่านฟ้าคลองมหานาคก็เป็นคลองขุดสายหนึ่งนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่แยกมาจากคลองรอบกรุง ในอดีตก็ใช้เป็นสถานที่สำหรับให้ชาวพระนครมาเล่นเพลงสักวากันในช่วงน้ำหลาก ต่อมาก็ได้มีการขุดคลองเพื่อเชื่อมต่อกับคลองสายอื่นๆ สำหรับขนส่งกำลังพลและเสบียงในช่วงสงครามอานามสยามยุทธก็คือสงครามไทยกับเวียดนามคลองมหานาคก็เป็นคลองขุดที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดเกล้าให้ขุดสองสายนะครับ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบหก หรือ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็มีคลองรอบกรุงที่สำหรับใช้เป็นแนวป้องกันเมือง แล้วก็คลองมหานาค ก็ขุดตามอย่างคลองมหานาคในวัดภูเขาทองในกรุงเก่า โดยมีความเชื่อว่าคลองมหานาค อาจได้ชื่อมาจาก พระมหานาค ซึ่งเป็นพระสงฆ์ผู้ริเริ่มขุดคลองแห่งนี้ สำหรับให้ชาวพระนครเล่นเพลงสักวา โดยขุดคลองแยกจากคลองรอบกรุงบริเวณป้อมมหากาฬ ปัจจุบันก็คือช่วงเชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ส่วนปลายคลองนะครับก็อยู่บริเวณวัดพญายังต่อจากคลองบางกะปิ ถนนตรงนี้นะครับ ก็คือตรอกโรงเลี้ยงเด็กนะ ไปทะลุถนนบำรุงเมืองนะครับ บรรยากาศสองข้างทางเดินนะครับ หรือว่าทางจักรยานนะ ก็สวยงามนะร่มรื่นนะครับ มาช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศชิลๆนะ คลองมหานาคก็เป็นอีกหนึ่งคลองนะครับ ที่น่าเดินเที่ยวแล้วก็ปั่นจักรยาน เขาทำพื้นทางเดินนะครับ ทางจักรยานอย่างสวยงามเลย เมื่อสักครู่นี้ผมเดิน ถ้ามาจากโบเบนะครับ ก็อยู่ด้านขวานะ ตอนนี้มาเดินด้านซ้ายนะครับ ถนนก็ทำอย่างดีนะครับ ด้านซ้ายก็มีต้นไม้หรือไม่ก็รูปภาพนะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นราวกระจกนะ รู้สึกว่าฝั่ง ด้านที่ผมเดินอยู่นะครับ จะมีพวกรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเยอะหน่อยนะครับ มีวิ่งไปวิ่งมา บางทีก็มาลัดเลาะนะครับ ส่งของบ้าง กลับที่พักบ้างนะครับ ด้านนี้จะมีรถมอเตอร์ไซค์เยอะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามผมเนี่ย จะไม่ค่อยมี แต่ว่าช่วงเย็นนะครับ ถ้ามาจากโบเบนะ ด้านซ้ายนี่จะไม่ค่อยโดนแดดนะ แดดจะอยู่ด้านขวานะครับ ถ้าเราเดินจากโบเบไปผ่านฟ้านะ บนสะพานนะครับ ที่ข้ามคลองเนี่ยก็มีหลายจุดนะ ขึ้นมาก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับ มองเห็นเรือโดยสาร ที่วิ่งในคลองมหานาคนะครับ วิ่งผ่านไปผ่านมาตลอด เนี่ยนะครับข้างทาง ก็มีต้นไม้ปลูกอยู่มากมายเลย ผมเดินสลับไปสลับมานะตอนนี้มาอยู่ฝั่งที่แดดส่องนะครับ รู้สึกด้านนี้จะเดินสะดวกกว่านะครับผมสังเกตว่าด้านนี้จะทางเดินจะดีฝั่งตรงข้ามเนี่ยบางทีมีชุมชนเยอะนะครับมีรถวิ่งไปวิ่งมา อาจจะเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแดดจะส่องสักหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆก็ไม่ร้อนนะนะครับแดดอ่อนๆ เขาปลูกต้นไม้ไว้ตลอดนะครับตามทางเดิน ก็มีลูกศรบอกนะครับก็คือจักรยาน ก็ต้องวิ่งสวนมาทางผมนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ทางจักรยานวิ่งไป ด้านที่ผมเดินเนี่ยก็จะเป็นจากผ่านฟ้าวิ่งไปทาง โบเบ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น จากโบเบนะครับ ไปผ่านฟ้า อันนี้ก็เป็นลูกทับทิมนะ อันนี้เป็นว่านหางจระเข้ ก็เท่าที่ดูนะครับชุมชนก็ให้ความร่วมมือดีนะ เขาไม่ค่อยนำสิ่งของมา ขวางทางเดินนะครับก็จะแอบไว้อยู่ริมทางเท้า ทำให้เดิน สะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะ เมื่อก่อนก็จะมี ชุมชนนะครับ นำอะไรมากั้นทำให้ทางเดินเนี่ยเดินไม่ได้นะ แต่ทางกรุงเทพมหานครนะครับก็ก็ขอความร่วมมือ ให้เปิดทางนะครับเพื่อให้เป็นทางจักรยานแล้วก็ทางคนเดินก็จึงทำให้สามารถเดินได้ยาวๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะเดินยาวเลยนะครับ จาก ตลาดโบเบ้นะ ไปผ่านฟ้านะครับเข้าไปถึงป้อมมหากาฬเลย ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครนะครับเขาก็ทำทางเชื่อมนะ ยาวตลอดนะครับเราสามารถเดินไปถึงป้อมมหากาฬ เดินไปถึงคลองโอ่งอ่าง ไปเชื่อมถึงสำเพ็งนะครับ ถ้าไม่มีแรงจะเดินนะก็ปั่นจักรยานได้นะครับไม่มีปัญหานะ เดี๋ยวว่างๆนะครับผมจะมาปั่นจักรยานลัดเลาะดูนะครับเอาแบบยาวๆเลยนะ ตอนนี้ผมมาถึงสะพานนฤทธิ์ดำรัสนะครับ บางทีก็เรียกกันว่าสะพานดำ สะพานนฤทธิ์ดำรัสก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ได้รับการบูรณะนะครับเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ตรงนี้ก็เป็นถนนจักรพรรดิพงศ์ ด้านนี้นะครับไป แยกผ่านฟ้า ตอนนี้ผมเดินลงมาจาก สะพานนฤทธิ์ดำรัสแล้วนะครับ เดินมาเดินมานะ เย็นๆนะครับอากาศดีมากเลยนะผมดูว่าสบายๆเลยนะชิวๆนะครับตรงนี้ไม่มีทางข้ามเลยนะ นะครับเป็นรูปตัวยูนะเราต้องเดินวกเข้าไปนะครับ ผมสังเกตดูนะครับบ้านเรือนที่เขาตั้งอยู่เนี่ยนะ หน้าบ้านก็จะอยู่ริมถนนนะครับส่วนหลังบ้านจะอยู่ ติดกับคลองมหานาค ตอนนี้กำลังทำทางเท้าใหม่นะ บรรยากาศดีๆนะครับสองฝั่งคลองเนี่ยเราเดินก็รู้สึกเพลินๆนะก็ไม่จะไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเมื่อยนะครับ หรือว่า ถ้ารู้สึกเมื่อยนะครับเราก็อาจจะพัก แวะถ่ายภาพถ่ายรูป เดินไปหยุดไปนะครับ ก็ชิวๆเลยนะเดินได้กิโลสองกิโลเนี่ยนะครับ ถ้าเดินแล้วรู้สึกว่า มีความเพลินนะมันก็ไปได้ตลอดนะครับเดินได้ยาวๆ ด้านซ้ายผมมองเห็นยอดภูเขาทองนะครับ อันนี้เขาเลี้ยงนกเขานะ เนี่ยนกเขานะครับ เห็นมีอยู่สองกรง ด้านริมคลองนะครับโดยมากก็จะเป็นหลังบ้านของเขานะเท่าที่มองดูนะครับก็จะเป็นหลังบ้าน บางบ้านก็ จะมีประตูเข้าออก พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินมากแล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่มไม่โดนแดดแล้วนะ นะครับพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า บริเวณใกล้ๆกับ แยกผ่านฟ้านะครับก็จะเป็นบ้านเรือนเก่าๆเลยนะ ก็เป็นบ้านเรือนที่อาศัยอยู่มานานนะครับ มองเห็นปลายยอดเจดีย์ภูเขาทอง เดี๋ยวผมจะหามุมนะครับที่มองเห็นเจดีย์ภูเขาทองชัดๆ ทางเดินก็เป็นแบบว่าไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ก็สามารถที่จะเดินได้นะเดินสวนกันได้หรือว่า จักรยานปั่นได้นะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยมองเห็นแล้วนะครับท่าเรือผ่านฟ้านะ มองเห็นแล้วนะครับ เป็นท่าเรือนะ มุมนี้น่าจะมองชัดที่สุดเลยนะ นะครับผมมองเห็น วัดภูเขาทองนะครับได้ชัดเจนนะนั่นเป็นเจดีย์นะ ตรงนี้มองเห็นชัดนะครับ เลยไปหน่อยก็เป็นท่าเรือตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสิ้นสุดนะครับของเรือโดยสารในคลองมหานาคนะที่เขาวิ่งจาก ท่าเรือประตูน้ำนะครับมาถึงผ่านฟ้า ตรงนี้ก็เป็นโป๊ะท่าเรือ นี่ผ่านฟ้าลีลานะครับ ถัดไปก็จะเป็นตลาดดบ๊เบ๊ ก็เป็นอีกหนึ่งการโดยสารนะครับที่ ผมว่าน่าใช้นะ ในช่วงที่รถติดมากๆนะครับ แล้วก็โดยสารโดยทางเรือนี่ก็ดีนะผมก็มาใช้บริการประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงประตูน้ำไปวัดศรีบุญเรือง บางกะปินะครับหรือว่า ประตูน้ำมาผ่านฟ้า สะพานมหาไทยอุทิศนะครับก็เรียกอย่างไม่เป็นทางการว่าสะพานร้องไห้เปิดใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นสะพานของถนนบริพัตร พื้นที่แขวงบ้านบาทเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครรูปแบบนะครับก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบยุโรป ด้านขวานะครับก็เป็นคลองบางลำพูนะด้านซ้ายก็เป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ ผมยืนอยู่บนสะพานมหาไทยอุทิศ ตรงนี้ก็เป็นจุดเชื่อมของคลองสามสายนะครับมีคลองโอ่งอ่างคลองมหานาคแล้วก็คลองบางลำพู ด้านหน้าก็เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับถัดมาหน่อย ก็เป็นหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ก็เป็นถนนลาดดำเนินนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูในสวนป้อมมหากาฬนะ ตอนนี้เดินเข้ามาแล้วนะครับ เดินมาจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ด้านซ้ายนี่แหละครับจะเป็นคลองบางลำพูนะ ก็ยาวไปจนถึงสวนสันติชัยปราการนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยา ผมเดินเข้ามาบริเวณป้อมมหากาฬ ด้านหน้าก็มีอาคารเก่าๆอยู่นะ ตรงนี้เรียกอาคารและท่าเรือพยายานประกาศนะครับ สร้างสมัยรัชกาลที่หกก็เป็นอาคารเก่าแก่นะ ป้อมมหาการแห่งนี้นะครับ อดีตก็มีชุมชนสร้างบ้านเรือนอาศัยอยู่หลังกำแพงป้อม ก็ตั้งรกรากกันมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ชุมชนที่อยู่บริเวณป้อมมหาการนี้นะครับ เป็นที่รู้จักในเรื่องการทำกรงนกเขา แล้วก็พลุดอกไม้ไฟ จนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขีดเส้นตายสั่งรื้อย้ายบ้านที่อยู่ในชุมชนป้อมมหาการ โดยสำนักการโยธานะครับ เข้ารื้อบ้านหลายหลัง ตั้งแต่เช้าจดเย็น ในยุคผู้ว่าพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง เพื่อนำพื้นที่แห่งนี้นะครับ มีจำนวนทั้งหมด สี่ ไร่นะ ทำเป็นสวนสาธารณะ หลังชาวชุมชนนะครับ ได้ต่อสู้คัดค้านมาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบ ปี ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ได้รื้อถอนบ้านออกจนหมด ปัจจุบันนะครับ ก็มีสภาพอย่างที่เห็นนะ เมื่อก่อนก็จะเป็นบ้านเรือนชุมชนนะครับ บ้านไม้นะ ที่เห็นตอนนี้ก็คือสวนสาธารณะไปแล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับ เข้ามาทำคลิปนะ ในช่วงการปรับปรุงนะครับ ป้อมมหาการ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ร่มรื่นมากๆเลยนะ คนรุ่นหลังไม่ทราบแล้ว เมื่อก่อนจะมีบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าคนรุ่นเก่าๆเนี่ยรู้หมดนะครับ ว่าในนี้นะ มีบ้านเรือนอยู่นะครับ เขาก็อาศัยอยู่ในหลังกำแพงนี่แหละ ติดริมคลองเลยคลิปนี้นะครับ พาชมบรรยากาศของคลองมหานาคนะ ตั้งแต่บริเวณแถวๆตลาดโบเบ้นะครับ สะพานเจริญราษฎร์สามสิบสองนะ พาเดินยาวชมริมคลองนะครับ จนมาถึงป้อมมหาการกันเลยนะครับ มาชมสวนสาธารณะที่ก่อสร้างหลังจากรื้อถอนบ้านเรือนนะครับ ชุมชนป้อมมหาการออกไป ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ